ต่อไปเป็นการถอนนะครับ กด withdraw ตรงนี้เลยนะครับกดเข้ามาแล้วนะครับผมการถอนเงินเนี่ยมี 3 ช่องทางให้เราเลือกถอนนะครับ1นะครับถอนผ่านบัญชี Coinbase นะครับ ใครที่ยังไม่มี PayPal ไปสมัคร Coinbase เพื่อที่จะรับเงินได้นะครับผมขั้นต่ำอยู่ที่ 0.16 ปอนด์นะครับ ส่วน PayPal นะครับขั้นต่ำอยู่ที่ 0.81 ปอนด์นะครับผมส่วน Binance นะครับผมอันนี้เป็นกระเป๋า Binance นะ ใครที่ยังไม่มี Binance ก็ไปสมัครได้นะครับ ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินฟรีนะครับผมสำหรับใครที่ต้องการนะครับอยากมีรายได้เสริมฟรีโดยที่เราไม่ต้องลงทุนเนี่ยก็สามารถเข้ามาทำได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะสอนตั้งแต่เริ่มต้นนะครับในส่วนของการสมัครสมาชิกนะครับว่าต้องสมัครอย่างไรนะครับลิงก์ดาวน์โหลดแอปนะครับผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดเลยนะครับสามารถเข้าไปดาวน์โหลดกันได้นะครับ สำหรับวิธีการสมัครนะเมื่อเรากดแอปขึ้นมานะครับ ให้เราเลือกทางด้านซ้ายมือเนี่ยเป็น English นะครับผมในส่วนของภาษานะครับ เราเลือกเป็นอังกฤษไป ส่วนด้านขวามือนะครับ จะเป็นสกุลเงินที่เราต้องการรับนะครับ USD ก็คือดอลลาร์นะครับ GN BGN อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าสกุลอะไรนะครับ ยูโรนะครับ แล้วก็ ปอนด์สเตอร์ลิงนะครับ อันล่างสุดนะครับ ค่าเงินล่างเนี่ยจะแพงกว่านะโอเคนะครับ ก็ให้เราเลือกสกุลเงินด้านล่างนะครับ สกุลเงินตรงนี้นะครับ เงินปอนด์นะครับ จะมีค่ามากที่สุดนะ ก็ให้เรากด continue นะครับ จากนั้นรอสักครู่นะครับผม โอเคนะครับ จากนั้นเนี่ยเขาจะให้เรานะครับเลือกช่องทางการสมัครนะ เราก็เลือกช่องทางการสมัครได้เลย จะเป็น Facebook หรือว่าGoogle นะครับ Google เนี่ยก็คือการใช้อีเมลนะครับให้เราติ๊กถูกตรงนี้ด้วยนะครับผม จากนั้นเราก็กดสมัครได้เลยนะครับโอเคนะครับผมสำหรับใครที่สมัครโดยการใช้ Facebook นะครับ ก็ให้เราใส่อีเมลนะครับ แล้วก็ password นะครับ ตรงนี้เราจะต้องใส่นะ เพราะว่าจะเป็นการสมัครนะครับ เมื่อเราออกจากระบบหรือเราล็อกอินผ่าน Facebook ไม่ได้ เราก็ยังมีช่องทางอีเมลในการล็อกอินนะครับ ก็ให้เรากรอกอีเมลแล้วก็ตั้งรหัสผ่านได้เลยนะ โอเคนะครับผมเมื่อเรากรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เรากด send code นะครับ ด้านล่างเลย ในส่วนของการตั้งรหัสนะครับ ผมก็ ให้เราตั้งตัวอักษรพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ตัวเลขนะครับ แล้วก็กดด้านล่างนะ เมื่อกี้ผมใส่แค่เบอร์มือถือนะ ไม่ได้นะครับ จากนั้นนะครับผมรหัส 6 หลักตรงนี้นะครับ ให้เราเข้าไปเอาในส่วนของอีเมลนะครับ เพราะว่าเขาจะส่งผ่านไปที่อีเมลของเรานะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราได้รหัสโค้ดมาแล้วเราก็กด verify ด้านล่างนะครับผม โอเคนะครับผมพอเรามาถึงหน้านี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ เมนูต่างๆนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผมสำหรับเมนูแรกนะครับ ด้านล่างนะครับ ผมที่เป็นรูปเหรียญนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของหน้าแรกของแอปเลยนะครับ แอปนี้นะครับใช้งานเกี่ยวกับอะไรนะครับ แอปนี้มีหลายช่องทางที่เราจะทำเงินได้นะครับ เพราะว่าจะเป็นการเก็บในส่วนของคะแนนเนาะ คะแนนตอนนี้ผมมี 2 คะแนนนะครับ ด้านบนนะ ในส่วนของหน้าแรกตรงนี้นะครับ ก็จะมีการเช็คอินนะครับ ก็ให้เรากดเช็คอินได้เลยนะครับ ผมกดโอเคนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ผมที่ผมเลื่อนอยู่เนี่ย อันแรกนะครับ เป็นการทำแบบสอบถามนะ เราจะได้รับคะแนน 200 ถึง 1,000 คะแนนเลยนะครับ ส่วนอันที่2นะครับผมตรงนี้จะเป็นในส่วนของ Offer นะครับ เราก็สามารถกด Start เข้าไปทำได้เลยนะ นี่กดเข้ามานะครับ โอเคนะครับผมเรามาดูในส่วนของเมนูต่อไปนะครับ เมนูที่3นะครับผมตรงนี้นะ ก็ให้เราเข้าไปทำได้เลยนะครับผมนี่ครับเพื่อที่จะรับคะแนนเพิ่มนะครับโอเคย้อนกลับมานะครับผมในส่วนของตรงนี้นะครับผมมันเขียนคำว่า invite and play and friend นะครับผมก็ 250 ถึง 900 นะครับ ตรงนี้จะเป็นการแนะนำเพื่อนนะ กดคำว่า start ขึ้นไปนะครับตรงนี้ก็จะมีในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับ มีcopy link นะครับ แชร์ตรงนี้ได้เลยนะครับ การเชิญเพื่อนเราก็จะได้รับคะแนนเป็นขั้นบันไดนะครับผมนี่ 1 2 3 นะครับผมนี่เราก็จะได้รับคะแนนตามนั้นนะครับ จะมีเป็นค่าเงินปอนด์ด้วยนะครับผมทางด้านขวามือเนี่ยเห็นไหมนะครับผมนี่สูงสุดอยู่ที่ 11 ปอนด์นะครับผมต้องแนะนำเพื่อนให้ได้ 10,000 คน อันนี้ถือว่ายากมากนะครับ 10,000 คนนะครับผมก็คิดว่าน่าจะไม่ถึงนะ ต่อมานะครับผมก็จะเป็นการเล่นเกมนะครับ อันนี้เป็นเกมแล้วนะครับ ผมกด start นะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ ตัวนี้จะเป็นเกมจับคู่นะ ให้เราเลือกรูปภาพนะครับ ในการจับคู่นะครับผม อันนี้ก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ โอเคถ้ามันเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็ทางแอปเนี่ยจะให้เราเข้าไปทำในส่วนของ Survey นะครับ หรือว่าการทำแบบสอบถามนะครับ เพื่อที่จะรับ 500 คะแนนนะ ถ้าเราจะทำเราก็กดอันแรกนะครับ ถ้าเราไม่ทำเราก็กดออกไปนะครับ ตรงนี้นะครับผมก็ให้เรากดด้านล่างนะครับ ที่เป็นกรอบสีเขียวนะ กดเข้าไปนะครับ อันนี้จะเป็นการเล่นต่อนะครับ ถ้าเราไม่เล่นเราก็กดย้อนกลับไปนะครับผม โอเคนะครับ มาดูเมนูต่อมานะครับผมสำหรับตรงนี้นะครับก็เป็นการสำหรับตรงนี้นะครับก็จะเป็นการดาวน์โหลดแอป หรือว่าดาวน์โหลดเกมต่างๆนะครับผมเนี่ยมีหลายแอปเลยให้เราดาวน์โหลดหรือว่าติดตั้งนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยผมมองว่าน่าจะมีภารกิจให้เราทำด้วยนะ เราก็ลองเล่นดูได้ ลองทำดูได้นะครับผมไม่น่าจะยากนะ ต่อมานะครับผมเป็นเกม OX นะครับผมเป็นเกม OX นะ เราก็เข้าไปเล่นได้ ต่อมานะครับ อันนี้เป็นเกมบวกเลขนะ อันนี้เราเล่นเนี่ยเราจะต้องเสียหัวใจด้วยนะครับ หัวใจ หัวใจในการเล่นนะโอเคประมาณนี้เนาะ ต่อมานะครับผมด้านล่างนะครับที่เป็นรูปกล่องสมบัติเนี่ยให้เรากด1กล่องนะครับเราก็จะได้รับคะแนนนะกดโอเคไป รอเวลานับถอยหลังนะครับอีกประมาณ6ชั่วโมง เราจะทำการรับคะแนนได้นะครับผม เมนูที่2นะครับที่เป็นรูปเหรียญดอลลาร์ด้านล่างนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของการแลกเงินนะ เมื่อเรามีคะแนนขั้นต่ำแล้วนะครับ158คะแนนเนี่ยเราจะแลกเงินเงินปอนด์อยู่ที่ประมาณ 0.01 ปอนด์นะครับผม นี่ครับวิธีการแลกนะครับก็ให้เรากดถ้าเรามีเหรียญทองด้านบนนะกดบวกคะแนนไปเลยนะครับบวกบวกบวกไปเรื่อยๆนะครับแล้วเราก็กดตรงนี้นะครับด้านซ้ายมือตรงนี้กดเพื่อที่จะทำการแลกคะแนนนะ โอเคนะครับอันนี้ผมมีคะแนนน้อยมากนะครับผมยังไม่แลกนะ ต่อไปเป็นการถอนนะครับกด withdraw ตรงนี้เลยนะครับกดเข้ามาแล้วนะครับผมการถอนเงินเนี่ยมี3ช่องทางให้เราเลือกถอนนะครับ1นะครับถอนผ่านบัญชี Coinbase นะครับใครที่ยังไม่มี PayPal ไปสมัคร Coinbase เพื่อที่จะรับเงินได้นะครับผมขั้นต่ำอยู่ที่ 0.16 ปอนด์นะครับ ส่วน PayPal นะครับขั้นต่ำอยู่ที่ 0.81 ปอนด์นะครับผมส่วน Binance นะครับผมอันนี้เป็นกระเป๋า Binance นะใครที่ยังไม่มี Binance ก็ไปสมัครได้นะครับ 0.81 ปอนด์นะครับผมอันนี้3วัน Cash out นะครับ3วัน Cash out นะครับผม อันนี้ผมไม่รู้ว่ากี่วันนะฮะ รอดูนะครับการถอนของ Coinbase นะครับผมก็ตรงนี้นะครับเขาจะให้เราใส่เป็นอีเมล Coinbase นะในการรับเงินนะครับแล้วก็ยอดเงินตรงนี้ PayPal ก็เหมือนกันนะครับกรอกอีเมล PayPal ยอดเงินนะครับ Binance นะครับผมกรอกอีเมล Binance นะครับแล้วก็ยอดเงินแค่นั้นเองแล้วก็กดถอนได้เลยนะในคลิปวิดีโอถัดไปเดี๋ยวผมมาถอนเงินให้ดูแน่นอนนะครับต่อมานะครับผมเมนูที่3นะครับเป็นในส่วนของอันดับนะการจัดอันดับ ranking นะครับอันนี้ยังไม่ทำแบบสอบถามนะครับ เราก็สามารถมาดูได้ว่าใครติดอันดับบ้างนะครับผม ประมาณนี้นะครับแอปนี้เล่นไม่ยากนะครับส่วนการเชิญเพื่อนก็เมนูสุดท้ายเลยนะครับผมลองเข้ามาเล่นลองเข้ามาทำดูได้นะ โอเคนะครับประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้นะครับสำหรับการสมัครการใช้งานต่างๆนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังสงสัยหรือยังไม่เข้าใจตรงไหนนะครับในส่วนของแอปนี้ก็ inbox แฟนเพจเข้ามาถามได้ในคลิปวิดีโอถัดไปเนี่ยผมจะมารีวิวการถอนเงินให้นะครับว่าการถอนเงินเนี่ยมันต้องกรอกอะไรยังไงบ้างและเงินเนี่ยจะเข้าหรือเปล่านะครับรอดูรอติดตามได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ